สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูเห็ดน้ำแข็งบ่
เห็ดแช่แข็งในป่า
เห็ดแช่แข็งค่ะ วันนี้เรามากับช่องสองสีพี่น้อง อะไรนะ
TNA
TNA ค่ะ
TNA สองสีพี่น้อง
TNA ค่ะ ดูสิ มีไผเคยเห็นอยู่บ่
ฟังเสียง
เห็ด <laughs> ฟังเสียง ป้า
หูยเจ็บมือเลยอ่ะ เนี่ย น้ำแข็ง เบิ่งจ้ะ
เออ
น้ำแข็ง
คนนั้น คนอยากมาหาเห็ดเลยก็ละ ความที่ชอบมาอยากหาเห็ด คือรู้อยู่ว่ามันหนาวเมื่อคืน-1
เมื่อคืน-1เนาะ
เออ
เช้ามายังลบอยู่เด้อ
เออ เช้ามายังลบอยู่เลยอ่ะ
ตอนขับรถมา-1
-1 องศาเมื่อคืน หนาวมาก เห็ดก็เป็นน้ำแข็ง
ผลไม้ยังเป็นน้ำแข็งเลย
ผลไม้ก็เป็นน้ำแข็ง คืออะไรก็ฉุดเราไม่อยู่ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
เหมือนกินอะไรนะพี่นี
ฮะ
ไอติมรสผลไม้อ่ะ
เออ
ในป่าล่ะบลูเบอร์รี่ก็แข็ง
สาวไทย
กลุ่มเนี้ย
นี่ ทิตบาเนี่ย เห็ดไม่มีเราก็เก็บลูกอันนี้แหละตอนเนี้ย ไปทำแยมทิตบาเนี่ย
กินกับเนื้อ กินกับสเต็ก
ดูเสียงก่อน แข็งไหมอะ
ฟังเสียง
แข็งหมดแล้ว <laughs> แข็งก็เอาพวกไม่อย่างเก็บไปโลดอีนั่งลา
มัน
มี
ก็เหมือนไอ้กินไอติมอ่ะ
เออเออ
กินไอติมรสผลไม้อ่ะมันแข็งอ่ะเออ
เออเออเออใช่ใช่ <laughs> ไปตีดูแท้ <laughs> ไปตีดูแท้กินไอติมรสผลไม้ โอ้ย
โอ้จริง มันอร่อยนะพี่นี
เออเออเออ
แซ่บเด้
โอ้ยเออค่ะขอให้ได้ขึ้นเขาค่ะอะไรก็เก็บไปโลดวันนี้
ขอให้ได้ขึ้นเขา โอ้มีหอนห้อยก้นเหยียบ
ฉันนี่หรือเปล่าเพราะฉันมาเก็บอยู่ 2-3 ดอกรอบที่แล้ว
เหรอ
คนตะแล่นแช่แข็ง ก็ดีดิแกกลับไป
โอ้ดอกขาอย่างใหญ่
แกไปแกก็ไม่ต้องแช่แข็งไง
โอ้ย
<laughs> นี่นะ นี่นะ
ขาอย่างใหญ่เลย
เนี่ยเห็ดแช่แข็งเห็ดแช่แข็ง เอาแข็งลี
ก็บอกว่ามันแข็ง
แข็งลีเฮ้ยนะ นี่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 น้ำแข็งเห็นบ่เห็นบ่ อ๋ออันนี้เนี่ยกรอบฉันเนี่ย อ๋อ อ๋อ เห็ดแข็งไปได้ดูเด้ นึกถึงตอนเห็ดเยอะๆนี่หือเมิน ตอนนี้เห็ดแช่แข็งก็เอา
เอาหมด
ค่ะ อ๋อแข็งลี
อุ้ยยังสวย
แข็งลีแต่วันแข็ง แข็งจริงๆ เอ็ดบาป โอ้ยกันดีดูเด้
มันก็เพิ่งมาแข็งเนาะ
อีดูเด้มึงอย่าเก็บเด้
เพิ่งแข็งเมื่อคืนนี่แหละ อุ้ยดอกยังไง
ค่ะ TNT สองสี่พี่น้องเจอหนังไก่
จ้า
ดอกบางใหญ่นึงแม่หลีดอกบางใหญ่นึงเอามาบังดู
ที่
มาดูสิ อ๋อ
โอ้
แม่หลีไหนว่าแล้วเห็ดหนังไก่มันจะออกช่วงนี้
แม่นปะ แม่นปะ
มีน้ำหยดออกมาอีกแล้ว กรอบไหมโอ้ยยังโอ้
กรอบอยู่ดิ
ยแต่แข็งแต่หัวมันก็แข็ง
ก็แข็งแข็งน้ำแข็งไง
อ่ะ เอาไปเอาไป
เอาไปด้วยเหรอหนูไม่กินอ่ะ
เอาก็เขาบอก
เอาไปลองเหรอ
เอาไปลองอ่ะฉันก็ไม่กินยัง
พี่นีเคยลองยัง
ไม่เคยลองแต่เขาว่าอร่อยนะ
นี่จ้ะ
แต่วันนั้น
มันเป็นที่
กิ่งไม้นั่นน่ะ
แต่ก่อนมันคงแทสน่ะ
ใช่ไหม รังนกอะไรจะใหญ่ขนาดนั้น
มันไม่ใช่รังนกมันรังไอ้พวกไอ้ กระรอก
เห็ดไม่ได้เราก็ เห็ดบ่ได้กระทงไปทั่วละบัดนี้ อากาศเย็นๆในป่านี่ ไม่เห็ดนะ เห็ดยังบ่มีอยู่ค่ะ
เออน่ะเห็นไหม
ก็บอกว่าอยู่ตรงนี้ โอ้ย หนาวก็หนาวเฮ็ดก็ไม่ได้ก็เก็บไปเก็บผลไม้ไปทั่วนะ เก็บผลไม้ไปเรื่อยนะคะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เดี๋ยวระวัง
ฆ่าสิงโต
ช่วงนี้หน้าเขาล่าสัตว์นะเดี๋ยวปืน ช่วงหน้าสัตว์ล่าสัตว์เดี๋ยวสัตว์เขาวิ่งลงมาทำไงอ่ะ เจอขาลาย แข็งโป๊กเหมือนกัน แต่ก็จะเอา เนี่ย แข็ง น้ำแข็งเบิ่งปาดเบิ่งดูเฮ็ดเป็นน้ำแข็งเป็นอะไรเนาะ เจอขาลายดอกเบ้อเร่อเลย ลองปาดเบิ่งดู โอ้ มันก็เหมือนเห็ดที่เป็นน้ำแข็ง แต่ขามันก็ยังงามอยู่เนี่ย ขาก็ยังสวยอยู่ เนี่ยรอยตัวทากเนี่ย รอยตัวทากกินเนี่ย โอ้ยเจอขาลายดอกแรก แต่แข็งก็โอเคอยู่สวยอยู่ โอเค สี ลูกมันงามงาม ก็ไปทำแยม
ที่ออกมันต้องฝั่งนู้น ขับรถผ่านมาฝั่งนู้นเยอะกว่า
มีเนี่ยบลูเบอร์รี่ก็ดีนะนี่นะ ไม่มีเห็ดก็เก็บผลไม้นี่ละ ต้นมันต่ำต่ำฮะ มันหลายหลายเต็มพื้นไปหมดเลยอะ เยอะมากเลยดีตามพื้นอะ โอ้ย ขึ้นป่าอากาศเย็นๆ ขึ้นฮอดตำมะโถ ป่นกะปูบ้านเฮาเด้ เนาะ ตำมะโถ ป่นกะปูบ้านเฮานี่ ตำแจ่วแซ่บๆ โอ้ย คิดฮอดอาหารสกลเด้ ลมเย็นๆ อย่างเงี้ย นี่ อากาศเย็นๆ เข้าป่าก็เพลิน เพลินอยู่ เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ อยู่ตามป่านี่ก็ดี กันยา ตุลา พฤศจิกา ก็สมัยก็บ้านเฮาก็เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ โอ้ย คักเลย ข้าวเหลือง อยู่สกล ทุ่งรวงทอง อยู่นอร์เวย์ แต่คิดถึงบรรยากาศสกลนคร <laughs> ยามเกี่ยวข้าว ข้าวเหลืองๆ กินนั่น ไปขุดกะปูมาแจ่ว แจ่วกะปูกินกับตำมะโถ มะโถลาย มะโถลายบ้านเฮานะ มะโถดำๆ นะ แต่ละคักไอ้ ลูกมันแดง แดงฉ่ำเยอะมากเลยจ้า แถวเนี้ย ฮะ หลายเทะ นั่งหลายก็เจ็บหลังอยู่ ปวดหลังอยู่นะ ก็สนุกอยู่ คักอยู่จ้า ไปทำแยมกินใส่เค้กหรือใส่ขนมปังกินอะไรก็ได้ อันนี้นะ ยังไง นะ หิมะ หิมะตกบนยอดเขาแล้ว สวยๆ นะคะ มาดูเห็ดผึ้งขาลายดอกนี้สิ เอาได้อยู่บ่เนาะ โอ้ย เอาบ่ได้ละ โอ้ย ไม่คิดอะไรมากนี่ มันแข็งก็ขอให้มันได้กลิ่นเห็ด ถ้าเอาไปแล้วแกงได้เลยก็โอเค มันก็ได้อยู่ ถ้าเกิดเราจะเอาก็ดี แค่มันได้กินเห็ดก็ดี เนี่ย มันเพิ่งมาแข็งเมื่อคืนนี้ มันเพิ่งหนาวเมื่อคืนนี้เองนะคะ คืนแต่ก่อนมันก็ไม่ได้หนาวป่านนี้ มันห้างมาติดลบเมื่อคืนเนี่ย -1 เมื่อคืนเนี่ย เห็นดิ ค่ะ ผลึกเลยก็บ่เอาละ <laughs> เห็ดเป็นน้ำแข็งเนี่ย เออ แข็ง แข็งค่ะ เออ อยากถ่ายให้ไอ้พี่น้องเบิ่งแต่ซื้อดอก ถ้าคนเข้ามาเทปนี้เก็บเห็ดไม่มันก็ขอโทษขออภัยในเด้อ มันบ่มีเห็ดให้เก็บแล้วแต่อยากถ่ายให้ดูว่าความเปลี่ยนแปลงของปลายเดือนกันยา มันก็ประมาณนี้ ความเปลี่ยนแปลงของประเทศทางเหนือของนอร์เวย์ มันก็สิมีอะไรมั่งแบบนี้นะ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนี่นะ นี่ก็บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นะเนี่ย หลายอยู่ บลูเบอร์รี่ลูกใหญ่ๆ นั่นเลยนี่ เดี๋ยวจะพาลงไปน้ำนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำไหลเด้อ ภาษาสกลก็น้ำหลุย พาไปดูน้ำหลุย ภาษาบ้านนี้เขาเรียกน้ำหลุย
น้ำหลุย
<laughs> น้ำหลุย น้ำหลุย เออ นั้นถ้าน้ำตกมันก็อีกแบบนึง อันนี้น้ำหลุย ปะ หาทางลงก่อน หา หลังจากแยกย้ายกันเก็บลูกมอตตบาแล้วเราก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ไปค่ะ เผาผลาญไขมันไปด้วย กินเยอะเราก็ต้องรู้จักออกกำลังกายด้วย หิวน้ำลงไปกินน้ำก่อนเด้อ สิพาลงไปกินน้ำก่อน ตอนนี้เหยียบได้อยู่ โอ๊ย ไม่ต้องถือน้ำมาเลย เอาบังอีก นี่ ไม่ต้องพกน้ำมาเลยนะ สะอาดอยู่ น้ำ อ๋อ น้ำเย็นเลย
เย็น
ดื่มได้ไหมเนี่ย มือแข็งเลยอ่ะ ไม่ใช่เย็นธรรมดา น้ำเย็นมาก โอ้ย สวย น้ำเย็นมากเลย โคตรเอาไปเลย วันนี้ไม่ได้ใส่บูทมากระโดดเอาแล้วกันนะพี่ก่อนนะ นี่ นั่นนะ เนี่ย ดูสิ
ตรงนั้นน่ามีคันตาแรนนะ
มีก็แข็งอ่ะมันก็เลยไม่ ดูต้นนี้สิ เนี่ยดูต้นนี้ วันนี้ได้ธรรมชาติอย่างเดียว โอ้ยเมย เดินเขาเหนื่อย โอ้ยตรงนี้ลมเย็นมา โอ้ยพอลมมายิ่งเย็น อยู่นี่ อยู่นี่จ้า ข้ามมาดูเห็ดมันปูตรงนี้หน่อย นี่ไง เห็ดมันปู
ถ้าข้างมีเลย
ใบไม้ก็เหลืองเห็ดก็เหลือง
ขี้มูกก็ไหล ข้างหลังพี่ว่าวนี่ไง ไหน นี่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 
เนี่ย มันแข็งเนาะ
เห็นบ่ ตาไม่เคยจะดีเลย เห็นไหมนั่นน่ะที่มือน่ะเออ เห็นเป็นน้ำแข็งเลยด้วย นั่นแหละ
มันเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว เห็ดก็เหลือง ใบไม้ก็เหลือง นี่นะ
เราต้องลองมาทอด เห็ดน้ำแข็งดู
เออ
ไม่มีใครได้เก็บเหมือนเรา
เอาไปใส่ต้มยำ เอาไปใส่ต้มยำก็ได้นะพี่เผานะ
อืมใส่ต้มยำ
เออเอาไปก็กินเลยรุ่นอย่างเงี้ยคือเอาไปแล้วเราต้องทำกินเลยนะถ้ารุ่นน้ำแข็งอย่างเงี้ย
ต้มข่าไก่ อยากเอากินต้มข่าไก่
เก็บไว้ไม่น่าเก็บหรอกมันต้องทำกินเลย
ขี้มูกทิ้งใครทำวิดีโอไว้เปล่า เบื่อแล้วว่าขี้มูกไหลเนี่ย
นะคะวันนี้ ได้ผลไม้นี่หน่อยเห็ดได้ 2-3 ดอกแข็งมาแล้วขอบคุณที่กดติดตามนะคะ เดี๋ยวจะมีโอกาสอาทิตย์หน้า ถ้ามีโอกาสจะพาขึ้นเขาอีกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่กดติดตามนะคะ บาย